ธุขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอโอกาสพระอาจารย์แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะอยากพูด เพราะว่าดิฉันเองศึกษาพุทธวจนะมาตั้งแต่ปี 53 นะคะ แล้วก็ มาวันแรกนะคะ ก็ใส่มาครบเลยทั้งพระสายสิญจน์สร้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง แต่พอเรามาศึกษาแล้วเนี่ย วันแรกที่เข้ามานั่งฟังก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ ก็ ด้วยความที่วันนี้อยากจะขอพูดเรื่องศรัทธา ศรัทธาที่เรามีต่อพระศาสดา มันทำให้เราเปลี่ยนได้ทุกอย่าง อยากจะแชร์กับพี่คนเมื่อสักครู่เอาไปฝากไปบอกกับคนที่เขา รู้สึกล้มเหลวกับ ครอบธุรกิจนะคะ เพราะว่า ดิฉันเองจากเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เข้ามาศึกษาพุทธวจนะนี่ร่ำรวยมากนะคะ มีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ 4-5 แสนบาท แล้วก็ ด้วยบริษัทที่ทำงานด้วยเนี่ย เขาเป็นอวิชชาล้วนๆแล้วเขาก็ ทำทุกอย่างที่ขัดกับคำสอนของพระศาสดา ดิฉันก็สร้างเหตุแห่งความสมปรารถนา พระอาจารย์ก็บอกว่าเหตุแห่งความสมปรารถนาเนี่ยเราก็ไปศึกษาก็คือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเราทำให้ครบ เมื่อเราครบแล้วเนี่ยมันก็ไปขัดแย้งกับบริษัทที่เราทำอยู่เขาก็เลย ดิฉันก็เลยสร้างเหตุความสมปรารถนาว่าทำยังไงก็ได้ ให้ได้ออกมาจากบริษัทนี้เร็วๆเพื่อที่จะได้ไม่ขัดต่อคำสอนของพระองค์ แค่ปีเดียวค่ะเขาก็ไล่ออกเลย เขาไล่ออกเลยค่ะ ก็คือเงินเดือนหนึ่ง400,000 กว่าบาทคือหายไปเลย หายไปเลย แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแบบ ลำบากมาก กลับไปทำไร่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้วยศรัทธาแล้วก็ สั่งสมทุกอย่างทั้งสุตตะ ทั้งจาคะทั้งปัญญาทำมาอย่างสม่ำเสมอไม่เคยขาดตกบกพร่อง อาจจะมีบางครั้งที่เราห่างหายจากสมณะเนี่ย เรื่องทางโลกดึงเราไป หลายครั้งกลับมาหาพระอาจารย์ก็ได้กลับไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรา ยืนยาวมาได้ แล้วก็สิ่งที่อยากจะยืนยันกับทุกคนว่า ทุกท่านไม่ต้องกลัวค่ะ คือสิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้เป็นจริงทุกประการ เพราะว่า ดิฉันประสบกับตัวเองมาหลายครั้ง เดือดร้อนมาก เอาเป็นเรื่องทางโลกก่อนนะคะ เรื่องเดือดร้อนคือทางใจมันไม่มีปัญหาแล้ว เราผ่านเรื่องของทางใจไปหมดแล้ว แต่ว่าเรื่องทางโลก มันมีภาระหนี้สินอะไรต่างๆ เดือนนี้ต้องใช้เงิน500,000ไม่รู้จะหาที่ไหน เราก็ ทำใจใช้ทุกอย่างเชื่อตามพระศาสดาทำให้มากเจริญให้มาก ซึ่งอานาปานสติ เดี๋ยวทุกอย่างพระอาจารย์เคยบอกว่า เรื่องทางโลกเนี่ยจิบจิบ เราก็ทำค่ะทำไม่คิดอะไร ไม่ซีเรียสไม่อะไร อยู่ๆก็ อยากได้เงิน500,000ใช่ไหมก็มีคนโทรมาอ้าวที่ตรงนั้นจะขายไหมที่แปลงนี้จะขายไหมมันเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะ ชีวิตไม่เคยที่จะแบบตกต่ำเลย คือสิ่งหนึ่งที่จะยืนยันก็คือ หวังได้แค่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อม อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะยืนยันกับทุกท่านนะคะ ที่อาจจะปฏิบัติแล้วหรือว่าอาจจะอย่างไรก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจให้พระศาสดาพูดจริงทุกอย่างค่ะ สาธุค่ะ
เชื่อแล้วพุทธเจ้าพูดไม่ผิดแน่ สิ่งใดที่ ท่านตรัสว่าทำแล้วมีผลมันต้องมีผล นะสิ่งใดทำแล้วนะ มันให้เกิดอกุศลมันต้องเกิดมีโทษมันต้องมีโทษอันใดทำแล้วมีประโยชน์มันต้องมีประโยชน์ นี่เป็นการบรรลือสีนาฏของพระเจ้าเป็นการประกาศพรหมจรรย์นะ ที่ไม่มีใครต้านทานตรงนี้ได้ นั้นพระเจ้าพูดอะไรเนี่ยผิดไม่ได้ ไม่มีข้อผิด นั้นถ้าเรามีศรัทธาในพระองค์แล้วเราก็เชื่อว่าเราทำนี่มันก็สุดแล้ว มันเป็นการลงมือด้วยกายวาจาใจละ นะมันไม่ใช่แค่ ไป บูชาสะเดาะเคราะห์บนบานบวงสรวงมันยังสิ่งภายนอก ซึ่งเรายังไม่ได้ฝึกกายวาจาเราเลยแต่นี่เรามาฝึกโดยตรงและก็ตรงตามคำสอนพระเจ้าหมด มันไม่มีอะไรที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกแล้ว เราก็รอเหตุปัจจัยเพราะเราไม่รู้ว่า อดีตเราเนี่ยเลวมาขนาดไหน ทำกรรมอะไรมามากใช่ไหม ตรงนั้นเราก็ต้องวางไป เรามาเริ่มในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดี และสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมันเลิศมันเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดแล้ว เราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไป เหมือนเราเดินบนเส้นทางแล้วนะเรามีหน้าที่เดินอย่างเดียวปรารภความเพียรไป ยังไงก็ต้องได้ผล นะ